ว่ามันโล่งใช่ไหมคะ
ใช่อืม
แต่เราเคยเหยียบใช่ไหมเคยเหยียบได้
ไม่ค่อยมีคนเหยียบนะ
อ๋อ
ไม่ค่อยเจอ ก็เลยบอกว่าลองดู
<laughs> ลองดู
<laughs> ใช่เพราะมันน้อยมากที่จะมีคนเหยียบ
ลองโหดดู แต่หนูดูจากกล้ามเนื้อแล้วหนูว่าพี่ไหวไง
อืม
ถ้าหนูแตะแตะแล้วเออแค่แตะหรือใช้นิ้วกดศอกกดเขาไม่ไหวเนี่ยเหยียบยังไงก็ไม่ได้ อันนี้ศอกก็แล้วนิ้วก็แล้ว
เออ
<laughs> แบบว่าพับก็แล้วยกก็แล้วโอ้สบายอย่างเงี้ย จัดได้หมดอะ
อืม
ดูจากกล้ามเนื้อแล้วอะ ร่างกายหรือว่าเราใช้มันหนัก
ใช่มันหนัก
อืม
เพราะจริงอ่ะเป็นคนเล่นโยคะ
อืม เห็นก้อนไหม
อืม อ๋อ ยังไม่ต้องทักยังไม่ทันต้องทักเลยเนาะร้อนกัน
เดี๋ยว
อื
ร้อนกันเลย
ม
เนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันเกาะหมดเลยนะเนี่ยชุดเนี่ย
อืม
แต่หลังอะแข็ง
อืม
แข็งเพราะว่ามันตึง แต่มันเป็นเรื่องปกตินะ ของการที่คนที่ใช้พฤติกรรมคือ
อ๋อ
ขับรถนั่งออฟฟิศ ใช้กล้ามเนื้อแขนเยอะ มันก็จะขึ้นบ่าไหล่ลงหลังหมด
อืม อ๋อ อืม จะเริ่มหายใจแล้ว
<laughs> จะลืมหายใจเลย
อ่า อืม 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 อืม
โชคดีอย่างที่สองคืออะไรรู้ไหม
อ่า
โชคดีที่พี่เป็นคนที่นวดนานได้หมายถึงว่า
อืม มีเวลา
ใช้ชั่วโมงใช่
อืม
ถ้าพี่บอกว่าเออหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วแล้วกล้ามเนื้อเรามันแข็งขนาดนี้นะหนูก็จะทำอะไรได้เยอะไม่ได้ละหนูก็ต้องไปเน้นที่แบบเนี้ยอย่างเงี้ยก็จะได้ตรงนี้เยอะหน่อยตรงไหนที่เราแบบมองข้ามได้ก็ต้องปล่อยมันเลย
อืม อืม อืมอืมเอาเข้าใจ
อันนี้มันละเอียดได้ไง
อืม
เนี่ยโชคดีอย่างที่สอง
อืม
อืมหลังเอว